เราก็ดูนะครับว่าการนำงบไปใช้เนี่ย ใช้เพื่อเยียวยาประชาชน นะหรือใช้เพื่อเอาเงินไปหว่านหาเสียงแบบที่โทนี่เขาว่า <laughs> โทนับหรือจะสู้โทนี่ นะครับยามกับ CEO นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะใครคือโทนับ แต่โทนี่เนี่ยรู้อยู่แล้วทักษิณ โทนับนี่คือใครก็ไม่รู้ อะยาวๆไป ยาวๆไม่พอยาวใหญ่ไปเลย ยาวอย่างเดียวไม่ได้ต้องใหญ่ด้วย สมัยนี้ทั้งยาวทั้งใหญ่ นะครับ นะครับก็ว่ากันไปนะครับ จัดกันไป นะครับจะยุบสภาหรือยังไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่นะถ้าดูแล้วไม่ไหวก็ต้องยุบจะอยู่ทำหอกทำดาบอะไร ตอนนี้ก็ตายห่าแล้ววันหาคำชมไม่ได้ นะพี่น้องประชาชนเนี่ยเขาถามผมนะ เขาถามว่าอาจารย์เฮ้ยมันมีสำนักโพลสำนักโพล แม่งสำรวจทีไรนายกพลเอกประยุทธ์ดีที่สุดในโลกพลเอกประยุทธ์สุดยอดที่สุดถ้าจะต้องการนายกในยุคนี้ใครต้องประยุทธ์บริหารเศรษฐกิจประยุทธ์โอ้โห สำนักโพลพวกนี้ผมถามเนี่ยแม่งไปสำรวจที่ไหนวะ นะดาวอังคารหรือเปล่า แม่งสำรวจทีไรเนี่ยพลเอกประยุทธ์มาเบอร์หนึ่งเลย เราก็ไม่รู้ว่าวิธีการสำรวจยังไงแต่ผมก็เข้าใจนะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีนะท่านตั้งใจทำงานเป็นคนดี ถึงแม้อาจจะพูดเร็วซะหน่อย โดนมหาสมปองล้อเลียน สรุปแล้วไม่รู้พูดว่าอะไร อาตมาขออนุญาตแซวท่านนายกนะจ๊ะ นายกไม่ว่าอะไรสักพักเนี่ยมีคนไปร้องแล้ว นะวันนี้มีข่าวลือบอกว่ามหาเถรสมาคมบอกจะจับมหาสมปองศึก ผมว่า นะก็แค่แซวนายกก็ว่าเอาเงินไปซื้อเรือดำน้ำหรือเปล่า นะ เขาไม่รบกันแล้วเอาเงินมาซื้อวัคซีนดีกว่าจุกรู หลวงพี่จะโดนศึกเลยเหรอ นะพรรคเพื่อไทยบอกไม่ได้นะถ้าจะมาศึก หลวงพี่สมปองนี่ไม่ได้นะ157นะครับ จะศึกหลวงพี่มหาสมปองเสร็จจะมหาไพวันนี่มหาไพวันก็จะระวังตัวนะครับ หลวงพี่กับหลวงน้องเนี่ยนะครับสองคนนี่น่าเป็นห่วง นะ พระมหาไพวันนี่ก็เสียวๆอยู่นะอยู่ดีๆก็หาว่าได้รับค่าตัว 40,000 ความจริงรับไม่ถึงหมื่น เนี่ยสหกรณ์แห่งหนึ่งก็ไปบอกว่าเนี่ยนะจ่ายค่าตัวค่าโชว์ตัว 40,000 เนี่ย นะครับนี่นะครับก็สหกรณ์อะไรก็ระวังในหา นรกจะแดกกระบาลชิบหายมึงไม่ได้ให้เขา 40,000 ดันเสือกไปบอกนะพระมหาไพวันรับไป 40,000 หลวงพี่ก็บอกแม่ถ้ากูรับไปก็ไปอย่างนี้กูไม่ได้รับมึงเสือกมาบอกว่ากูรับ ก็เป็นห่วงนะครับ ท่านมหาไพวันก็ระวังนะศัตรูก็เยอะ นะครับช่วงหลังเนี่ยก็ไปเดินคู่กับหมอปลา นะครับทุบศาลอย่างเดียวพูดง่าย นะครับมีหลายๆคนเขาบอกว่าอยากจะจ้างหมอปลาไปทุบศาลแต่ผมก็ไม่รู้ว่าศาลไหน นะครับแต่ฝากหมอปลานะครับทุบศาลเนี่ยศาลเฉพาะศาลพระภูมินะ ถ้าศาลอะไรอย่างอื่นอย่าไปทุบนะเดี๋ยวจะโดนคดีมาละเมิดอำนาจศาลเห็นมีข่าววันนี้เขาบอกว่าอยากจะจ้างหมอปลาไปทุบศาล นะหมอปลาดูดีๆนะว่าศาลอะไร ถ้าศาลพระภูมิที่คนเขาไม่เอาแล้วข้างถนนนะทุบไปแต่ศาลอย่างอื่นอย่าไปยุ่งนะเดี๋ยวจะมีคดีละเมิดอำนาจศาลว่าแล้วก็จุกรูนะครับจุกรูนะครับ พระเจ้ายังไม่รอดเลย นะ หลวงพี่มหาไพวันมหาสมปอง นะมหาสมปองก็บอกว่า แซว แซวการเมืองไม่ใช่กิจของสงฆ์ บริหารประเทศก็ไม่ใช่กิจของทหาร ก็ไม่รู้ก็ว่ากันไป พระท่านก็บอกพระท่านคือประชาชนทหารคือประชาชนน่าจะมีสิทธิเสรีภาพก็ไม่รู้ก็ว่ากันไป ก็มันต้องแล้วแต่ว่าใครตีความ นะคนบางคนตีความก็พระก็ยุ่งการเมืองไม่ได้พระด่านายกแซวนายกไม่ใช่กิจของสงฆ์และพระที่พวกไปนั่งเชียร์นายก ชื่นชมนายกออกวิทยุออกทีวีออกรายการทาง Facebook ชื่นชมนายกเนี่ยแบบนี้ใช่กิจของสงฆ์ไหม เป็นการยุ่งเกี่ยวการเมืองไหมชมนายกเก่งจังเลยบริหารดีอะไรต่างๆเนี่ยนะชมลุงป้อมชม นะพระที่ไปชมนายกชมรองนายกเนี่ยถือว่า เกี่ยวข้องกับการเมืองไหม เพราะการชื่นชมนายกเนี่ยเกี่ยวข้องการเมืองไหมมันเกี่ยวนะ เนี่ยรายการอะไรต่างๆเนี่ยวิทยุอะไรทีวีชมชื่นชมนายกเนี่ย มันก็คือการพระไปยุ่งเกี่ยวการเมืองแต่ชม แต่พระแซวนะแซวพระมหาสมปองแซวนายกบอกว่าอะไร นะมีเงินก็อย่าไปซื้อเลยเรือดำน้ำ ไม่รู้จะไปรบกับใคร เอาเงินมาซื้อวัคซีนดีกว่ารบกับโควิด เนี่ยประเทศเรา นะ กำลังพัฒนาหรือพัฒนาแล้ว นะมหาสมปองบอกพัฒนาแล้วแต่ได้แค่นี้นะระวังนะทหารมาคือพูดแซวพวกเนี้ย นะครับก็จะกลายเป็นว่าจะจับศึกกันแล้วอะไรกันนะ ผมอยากให้รัฐธรรมนูญมีเสรีภาพนะพระก็มีเสรีภาพก็เป็นประชาชนคนหนึ่งถึงแม้จะไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ทหารก็คือประชาชนตำรวจข้าราชการทุกคนคือ ประชาชนคนหนึ่งตามรัฐธรรมนูญก็น่าจะมีเสรีภาพเหมือนกันนะพี่น้องว่าไงจุกรู นะครับจุกรูนะครับ ว่ากันไป นะครับสมัยก่อนท่านพุทธอิสระ ท่านก็เป็นแกนนำผู้ประท้วง นะฮะสมัยก่อนนะ แถวเขตหลักสี่ไม่เชื่อลองถามคุณศิระดูประธานกรรมาธิการเนี่ยนั่งฟังอยู่เนี่ย นะท่านก็ไม่เห็นมีใครไปจับสึกเลย นะครับนั่นก็ท่านก็ยุ่งเกี่ยวการเมืองไหมล่ะไปแกนนำประท้วงเลยไปที่นั่นที่นี่ มันใช่กิจของสงฆ์ไหมล่ะเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้ตีความกันให้ทุกคนมีเสรีภาพ ใครจะแซวนายกใครจะแซะ ใครจะชมอะไรก็แล้วแต่ตามสบายผมว่าเพราะพระชมลุงตู่ก็เยอะนะ ผมไปตามวัดบางทีเทศชมนายกนะ ก็มี แซะแซวก็มีมันธรรมดา เขาก็อาจจะเอามาเป็นมุกเป็นอะไรต่างๆพอพูดถึงเรื่องนายกในทางตลกขบขันแล้วมันจะทำให้แบบ พี่น้องประชาชนเข้าถึงศาสนา นะครับ หอพักค่าไฟแพงไม่มีใครช่วยเลย นะครับเนี่ยให้หยุดงานแล้วก็อยู่กับบ้านเขาก็ต้องไปอยู่หอพักแล้วใครจะช่วยนะอันนี้ก็ เท่าที่ทราบเนี่ยรัฐบาลก็มีนโยบายในการจะลดค่าน้ำค่าไฟนะ ก็ดูนะครับนะอะไรที่รัฐบาลต้องทำงานเราก็ต้องพูดความจริง ผลงานเขาก็มีแต่ว่าจะ เร็วหรือช้าไปทันใจประชาชนหรือไม่ประชาชนก็มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์ นะครับ น้ำมันก็ขึ้น รถก็ไม่ค่อยจะมีวิ่งในท้องถนนแต่ทำไมน้ำมันขึ้นน้ำมันขึ้นก็แสดงว่าเก็บเงินเข้ากองทุนเยอะใช่ไหมครับอาจารย์นะประชาชนก็ถามเก็บเงินเข้าก็เป็นช่องทางในการหารายได้จาก การขึ้นค่าน้ำมันของประชาชนก็คือเก็บเงินประชาชนใช่หรือไม่ นะครับน้ำมันขึ้นรัฐบาลก็จะได้เงินเข้ากองทุนมากขึ้นใช่หรือไม่ นะมันน่าจะเป็นอย่างนั้นไหมล่ะพี่น้องประชาชนก็คิดกันเอาเองผมยังไม่อยากไปชี้นำเดี๋ยวก็เป็นไงรับหมายศาล ตอนนี้ก็เป็นยุคที่ ค้าขายดีใครมีรถก็ขายรถใครมีสร้อยก็ขายสร้อยขายแหวนขายนาฬิกายุคนี้ค้าขายดีครับ นะสร้อยแหวนนาฬิกาขายหมดเป็นยุคนี้เป็นยุคที่ค้าขายดีมาก ไปจองโรงแรมเขาไม่ให้เรียกค่าเสียหาย100,000ยืนอะไรยืนนับเงินอะไร ว่ากันไป แจกแล้วสุดท้ายก็ประชาชนก็ต้องใช้หนี้ก็อย่างนั้นแหละครับ นะครับว่ากันไป ลดค่าไฟแต่หอพักเก็บเท่าเดิมก็ต้องไปดูครับที่ไหนนะถ้าค่าไฟลดแต่หอพักเก็บเท่าเดิมมันก็แสดงว่าไม่สนองนโยบายรัฐ ก็ต้องร้องเรียนต้องแหกปากว่างั้นเนี่ย คิดยังไงการย้ายประเทศก็เราไม่อยากอยู่ประเทศไทยแล้วก็ไม่อยู่ต่างประเทศมันเป็นเสรีภาพ มันจะไปห้ามเขาได้ยังไงล่ะเขาอยากจะไปอ่ะ เห็นมีอดีตสสคนหนึ่งพรรคการเมืองทางภาคใต้บอกว่าไอ้พวกย้ายประเทศ คนไหนไม่มีคนไหนจะไปต่างประเทศมาเอาค่าตั๋วกับกูพอเขาทักไปไม่เห็นให้เขาเลย บางคนบางทีแก่แล้วหัวงอกเนี่ยไปเล่นกับเด็กระวังบางทีไม่คุ้ม พอถึงเวลาเขาบอกเนี่ยกูจะเอาค่าตั๋วแล้วมึงจะให้กูไหมแล้วเงียบเลย <laughs> มันระวังนะแก่ๆอย่างรุ่นผมเนี่ย50-60 นะ ไปเล่นกับเด็กนะระวังนะ เดี๋ยวมันย้อนเข้ามาแล้วก็โอ้โห นะครับถอนงอกกลับมาแล้วยุ่งเลยเล่นกับเด็กระวังเนี่ยบอกเนี่ยไอ้พวกคิดจะย้ายประเทศไอ้พวกเด็กวัยรุ่นทั้งหลายเนี่ย ถ้าใครจะไปก็มาเอาตั๋วค่าตั๋วเครื่องบินกับกูเนี่ย สักพักเนี่ยมันลองดีแล้วกูเนี่ยจะไปเนี่ยจะขอค่าตั๋วเครื่องบินกับมึงเนี่ย มึงจะให้ไหมเงียบเลยครับ อย่าไปเล่นกับเด็ก อย่าไปเล่นกับความรู้สึกอย่าไปคิดว่าโอ้โหไอ้เด็กคนรุ่นใหม่ไอ้พวกนี้คือพวกโง่พวกอะไรเด็กหัวน้ำฝนหัวน้ำนม นะครับระวังนะมันจะถอนงอกกลับไปเนี่ยว่าแก่กะโหลกกะลาอะไรต่างๆเด็กสมัยนี้จะทำเป็นเรื่องเล่น นะ มันไม่ใช่โง่นะถ้ามันไม่โง่มันก็เรียนจบมหาลัยไม่ได้มันเรียนมหาลัยดังๆนั้น นะเพราะฉะนั้นแก่ๆแล้วก็อย่าไปทะลึ่งกับเด็ก พอถึงเวลามันบอกว่าเนี่ยกูจะเอาค่าตั๋วมึงมีให้มันเงียบเลยครับมันเอาแชทเชิดมาโชว์ทางโซเชียล นะเดี๋ยวแล้วมันก็จะเป็นไง โดนถอนงอกไปไหนมาไหนต่อไปก็ต้องเอาปี๊บมาคลุมหัว นะครับ จุกรู นะครับสบายๆนะครับ นะโชว์รวยแต่จริงๆมีแต่ จุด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 มีแต่หำนะครับหลายคนครับ อยากให้ทหารออกมาช่วยประชาชนบ้าง ยานพาหนะก็เยอะเครื่องไม้เครื่องมือก็เยอะกันนะ ก็ ทหารก็มีออกมาช่วยมั้ง นะเต็มที่หรือยังไม่รู้พี่น้องทหารฟังอยู่ก็ลองดูนะ ครับ นะครับมีอะไรที่น่าสนใจครับ นะครับเราก็ว่ากันไปนะครับ Facebook ก็ 5,900 6,000 นะครับ YouTube ก็ 4,500 5,000 ก็ตอนนี้ก็10,000 กว่าคนครับกราบขอบพระคุณนะคนดูตอนนี้พร้อมกัน10,000 กว่าคน TikTok 214 นะครับเนี่ยสบายๆนะครับ เด็กสมัยนี้เรียกว่าเด็ก 5G อเมริกาชมอยู่ คุณวิไลพรขอบคุณมากครับจากอเมริกา โกหกลงโซเชียลฟ้องได้ไหมครับได้ นะหมอคนหนึ่งฝ่ายรัฐบาล กับคุณทอมบอกกูไปอเมริกากูไปฉีดวัคซีนฟรีมาแล้ว หมอคนบอกไม่เชื่อไม่เชื่อ คนสัญชาติอเมริกันเขายังไม่ฉีดยังฉีดให้ไม่ครบเลยนะเขาจะไปฉีดให้มึงได้อย่างไร นะทอมบอกว่าอะไรกูไปฉีดมาแล้วมึงกล้ามาดีเบตกับกูไหมล่ะมึงโกหก นะด่าหมอไทยในฝ่ายรัฐบาล ผมฟังแล้วแม่งโคตรมันเลยทอมบอกไอ้ห่ากูไปอเมริกามาแล้วกูไปฉีดมาแล้วฉีดมากับแขน กูไปสัมผัสโดยตรงเนี่ย นะแล้วมึงมาบอกว่ากูยังไม่ได้ฉีดมึงโกหกมึงเป็นหมอได้ยังไงอะไรต่างๆอุ้ยฟังแล้วโคตรมันเลย นะครับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยหมอฝ่ายรัฐบาลบางคนบางท่านบางทีเนี่ยผมถามจริงๆว่าข้อมูลคุณเอาจากไหนข้อมูลคุณรอบด้านไหม หาข้อมูลครบถ้วนไหมหรือหาเฉพาะรอบๆตัวเนี่ย นะระวังนะครับการหาข้อมูลของคุณเนี่ยอาจจะกลายเป็น กบในกะลาไป นะข้อมูลไม่ครบแล้วก็พูดอะไรเพ้อเจ้อไปด้วยมันจะอายเขานะ ระวังจะเอาปี๊บคลุมหัวนะแบบในทอมหรือในอะไร ที่เขาบอกเขาไปฉีดมาแล้วในอเมริกาดันเสือกบอกเขาไม่จริงไม่จริงผมได้รับรายงานแล้ว ต่างประเทศเขาบอกมาแล้วกระทรวงต่างประเทศไม่มี คนอเมริกันยังไม่ได้ฉีดเลยมึงเป็นใครมึงคนไทยก็จะฉีดให้มึงเหรอ นะก็ไม่รู้ว่าโชว์โง่หรือโชว์ฉลาด ไม่รู้ว่าโชว์โง่หรือโชว์ฉลาด นะครับ นะข้อมูลก็มโน อยากจะหัวเราะเป็นภาษาอูกันดา นะหัวเราะยังไงว่าภาษาอูกันดา นะครับจุกรูจุกรู นะครับตอนนี้คนดูอยู่ทาง Facebook ก็ 5,700 YouTube 4,600 ก็ตีสัก 5,000 หมื่นกว่าคนครับ นะคนดูของเราก็ยังหมื่นกว่าคนครับ เข้ามาแล้วก็แชร์กันไปแชร์กันไป นะครับรายการดีๆแบบนี้หาดูหาชมยาก นะครับโดยรายการวิเคราะห์ทั้งการบ้านการเมืองแบบนี้หาดูยากเพราะว่ารายการประเภทนี้ก็ส่วนใหญ่คนจัดรายการก็ติดคุกไปหมดแล้ว นะครับนะ อะไรวะชอบฟังอาจารย์ขอบคุณมากครับ นะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะครับดูนะ เงินเยียวยาแค่ 2,000 นะจะให้ใช้วันเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันเว้ย อยู่นานๆอย่าเพิ่งไปนะคะอาจารย์ เสียงจะแหบไปแล้ว นะครับ คุณทอมถือ green card เป็นคนอเมริกันอ๋อนะคุณทอมถือ green card เป็นคนอเมริกันเพราะฉะนั้นเขาก็มีสิทธิ์ฉีดเพราะฉะนั้นไอ้หมอที่ไปทะเลาะเขาเนี่ย นะเปิดกะลาออกมาแล้วจะเห็นโลก แบบทักษิณบอกอะนะ โลกไม่ใช่มันใหญ่กว่าค่ายทหารเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นเวลาเขาพูดแล้วก็ฟังครับไม่ใช่ไปโกรธเขา นะครับไม่ใช่เพราะโทนี่พูดอะไรใครชื่อทักษิณผมไม่รู้จักเนี่ยเป็นอย่างนั้นไปแล้วเนี่ย คนก็จะมองว่าโกหก ทั้งๆที่ตัวเองรู้จักแต่มันบอกไม่รู้จักที่ผมพูดนี่ผมไม่ได้พูดถึงใครนะไม่ต้องส่งหมายเรียกนะ เอาแป้งส่งจากประเทศไทยไปประเทศออสเตรเลียมีความผิดไหมก็ไม่รู้อ่ะไม่มีความผิดหรอกเพราะว่ามันคือแป้ง นะครับเนี่ยส่งแป้งนะ บางคนก็บอกจะไปอยู่ประเทศลาว รับเงินเดือนจากภาษีแต่ทำตัวเป็นเจ้านายคน ไม่รู้ใครก็ไม่รู้กันนะ ข้าวผัดกับโอเลี้ยงอ๋อนะครับก็แสดงว่าใกล้ติดคุกก็เนี่ยแชร์ให้แล้วครับดูทุกวันนะดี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 จากเบลเยียมพันทิพย์ นะครับโอ้โหไกลนะอยู่เบลเยียมนะคนไทยก็คงคิดถึงประเทศไทยกันนะ แชร์จะติดคุกไหมไม่มีครับแชร์แล้วสบายใจที่นี่นะใครแชร์ไปแล้วติดคุกผมรับผิดชอบค่าเสียหายค่าว่าความอะไรทุกอย่างนะครับ กินข้าวยังเรียบร้อยแล้วครับ นะพิจิตร อาจารย์พูดวันนี้โคตรมันเลยนะครับอย่าลืมไปเยี่ยมแล้วกันนะครับนะ เคลียร์กันดีนะ เยียวยารอบหน้าคงจะ200อ๋อ นะครับนี่มันคือแป้ง คนชอบนะคำนี้มันคือแป้ง นะ สมัยนี้มันก็ หลายๆอย่างนะ ถ้าคนดูแล้วมันเป็นคนที่มีมลทินติดคุกติดตารางค้ายาอะไรต่างๆเนี่ยมาเป็นสสมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยสังคมเราแม่งก็เริ่มจะแบบไม่อยากยกมือไหว้สสสสสหรือนักการเมือง นะครับที่พูดนี่ไม่ได้ว่าใครนะพูดรวมๆก็ไม่รู้ว่ามาตรฐานอะไรต่างๆการตีความกฎหมายของไทยมันทำไมเป็นอย่างนี้รัฐธรรมนูญทำไมเป็นอย่างนี้ นะบางคนก็เรียกว่ารัฐธรรมนูญฉบับแป้งมัน นะครับก็พูดกันขนาดนั้นน่ะ รัฐธรรมนูญฉบับแป้งมัน นะครับ เฮโรอีนก็กลายเป็นแป้ง นะนาฬิกาของเราเองก็กลายเป็นนาฬิกาเพื่อน นะ มันอะไรยังไงละบ้านเมืองเรานะมันกลายเป็นว่ามีแต่ศรีธนญชัย
ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แผ่นดินของเรานั้นมีแต่ความสุขใจ พระบารมี ที่แสนยิ่งใหญ่ หล่อล้อมรวมใจ ให้ไทยเป็นหนึ่งเดียวกัน องค์พระราชา ที่ฟ้ากำหนด ทรงโปรดเมตตาให้ปวงประชา อุ่นใจ เมื่อถึงเวลา ที่ฟ้าตั้งใจ พวกเราชาวไทยพร้อมใจถวายพระพร มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีของแผ่นดิน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ มหาราชาของแผ่นดินพระราชินีคู่แผ่นดิน ศรีกรุงรัตนโกสินทร์ถิ่นเจริญ องค์พระราชา มหาวชิราลงกรณ์ ท่านทรงอาทรให้ลูกหลานไทยปลอดภัยร่มเย็น พระบารมี สาสีงามเด่น เพราะท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทางสว่างกลางไทย พระท่านทรงเป็นแสงทองส่องทาง สว่างกลางไทย
ทรงพระเจริญ